ตอนที่177มือสังหารของตำหนักลับนินกา1ในใจของอวินเหยารู้สึกแปลกประหลาดเท่าที่นางดูสาวน้อยคนนี้ก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งเหตุใดเทพเจ้าแห่งโรคภัยจึงพึงใจในตัวนางได้ ทั้งยังยอมทำพันธสัญญากับนางอีกนางมีความสามารถอะไรกันแน่วิหกบรรพกาลจึงยอมสยบให้กับนาง จือเสียข้าไม่รบกวนเจ้ากักตนแล้วอวินเหยาตอนนี้เจ้าอยู่ในเจดีย์เทพฟื้นฟูอาการบาดเจ็บไปก่อนหากจำเป็นข้าจะเรียกให้เจ้าปรากฏกาย กูรั่วอวินหาวออกมาวันนี้ทั้งวันนางยังไม่ได้เห็นเสี่ยวเย่คิดว่าเจ้าหนุ่มผู้นั้นคงไปวาดรูปตรงกำแพงด้วยท่าที่น่าสงสาร ภายในวังหลวงสตรีสูงศักดิ์ผู้หนึ่งนั่งอยู่บนแท่นประทับของพระสนมเอกลูบไล้ปลายเล็บมือไปพลางพร้อมเอ่ยปากถามของที่ข้าต้องการเตรียมพร้อมหรือยัง นางกำนันรายงานด้วยท่าทีนอบน้อมว่าทูลพระสนมของที่พระนางต้องการพวกหม่อมฉันจัดเตรียมไว้แล้วเพคะทั้งยังส่งให้แก่ผู้อาวุโสของตำหนักลับนินกาไปแล้วเวลานี้พวกเขายอมรับมอบภารกิจของเราแล้วเพคะ ดีๆมากพระสนมหลิงเผยยิ้มเย็นนางลุกขึ้นยืนสายตาเต็มไปด้วยความอำมหิต3 ปีแล้วกูรั่วอวินเจ้าฆ่าคนของตระกูลหลิง3 ปีแล้ว3 ปีมานี้ไม่มีวินาทีใดที่ข้าไม่คิดอยากจะแก้แค้น ทว่าเดิมที่ข้าไม่มีพลังจะจัดการกับเจ้าจึงต้องให้ผู้อาวุโสของตำหนักลับนินกายอมรับเงื่อนไขของข้า ครั้งนี้แม้เจ้าจะมีห้องโถงร้อยเทวาหนุนหลังอยู่แต่เจ้าต้องตายอย่างแน่นอน สวรรค์รู้ดี3 ปีมานี้นางอับจนหนทางอย่างไรแม้แต่ฝ่าบาทยังไม่ยอมแก้แค้นให้นาง ดังนั้นทั้งหมดนี้นางล้วนพึ่งตัวเองไม่เช่นนั้น3 ปีมานี้นางคงไม่สิ้นเปลืองเวลาไปตามหาของที่ผู้อาวุโสแห่งตำหนักลับนินกาพึงพอใจอีกทั้งนางจะทำให้สตรีผู้นั้นรู้ว่าคนตระกูลหลิงไม่ใช่จะฆ่าแกงกันได้ง่ายๆ สังหารคนที่นางรักก็ต้องไปขอขมาพวกเขาในยมโลกในค่ำคืนราวสายน้ำแสงจันทร์ที่หนาวเย็นส่องผ่านหน้าต่างเข้ามากระทบดวงหน้างามของหญิงสาวนางนั่งขัดสมาธิบนเตียงปิดตาทั้งสองข้างพลังวิญญาณมากมายรายล้อมอยู่รอบกายของนางก่อนจะซึมซับผ่านรูขุมขนเข้าไปในร่างของนาง จู่ๆภายนอกประตูก็มีคลื่นพลังแปลกประหลาดส่งมาทำให้หญิงสาวที่หลับตานั่งขัดสมาธิอยู่ลืมตาขึ้นดวงตา ทอประกายแสดงความเย็นชาพร้อมพูดพึมพำออกมาว่ามีคนลอบเข้ามาในค่ายกล ไม่รู้ว่าดึกดื่นเช่นนี้ผู้ใดบุกรุกเข้ามาค่ายกลในจวนเป็นสิ่งที่จื่อเสียสร้างขึ้นนอกจากผู้ที่มีปราณกษัตริย์คนอื่นไม่มีทางเข้ามาได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นนางสะบัดแขนเสื้อรีบมุ่งไปดู อาจารย์เว่ยอีเห็นกุโร่อวินเดินมาแต่ไกลรีบตะโกนเรียกข้างกายของนางมีไปส่วนที่อยู่ในอาภรณ์ที่ทำจากผ้าแพรทันใดนั้นเขารู้สึกเอียงอายขึ้นมา เมื่อนึกถึงสิ่งที่เว่ยอีพูดไว้ว่าจะให้เขาเป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อเห็นสายตาของกูรั่วอวินแล้วเขารู้สึกอึดอัดใจขึ้นมา แน่นอนว่ากูรั่วอวินไม่ได้สนใจเขาเดินมาหยุดตรงหน้าของเว่ยอีอีเอ่ยปากถามไปว่าใครลอบเข้ามาในค่ายกล ไม่ทราบเจ้าค่ะเว่ยอีอีส่ายหน้าชายคนนั้นยังอยู่ในค่ายกลข้าคิดจะรอให้เขาอ่อนแรงลงก่อนแล้วค่อยจับตัวมาเค้นถาม ไม่ต้องยุ่งยากหรอกกูรั่วอวินเผยยิ้มอวินเหยาเจ้าไปจับเขามาให้ข้า เคร่งว่าแสงส่องสว่างขึ้นก่อนที่หญิงสาวในอาภรณ์สีเหลืองกิริยาสูงศักดิ์ปรากฏตัวต่อหน้าสมาชิกพรรคมารเส้นผมสีดำสลวยราวน้ำตกท่วงท่าสง่างามราวกับคุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์ แต่หลังจากที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่อมาสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไป ตอนที่178มือสังหารของตำหนักลับนินกา2ร่างของงอวินเหยาสว่างว่าพุ่งเข้าไปในค่ายกลแค่เพียงชั่วครู่บุรุษในอาภรณ์สีเลือดถูกนางจับโยนมากองตรงหน้ากู่รั่วอวิน มีแค่คนเดียวเว่ยอีอีนิ่งอึ้งมองไปทางงอวินเหยาอย่างแปลกใจอวินเหยาเผยยิ้มหวานพูดอย่างราบเรียบว่าไม่ใช่ว่าพวกเจ้าอยากถามหรือ แค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วส่วนคนอื่นข้าฆ่าไปหมดแล้ว เพื่อทุกคนตกตะลึงจนอ้าปากค้างสตรีผู้นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ ไม่เพียงฝ่าเข้าไปในค่ายกลได้ด้วยตัวคนเดียวทั้งยังกลับออกมาในสภาพสมบูรณ์ดีและยังสังหารศัตรูที่ลอบเข้ามาจนเหลือไว้แค่คนเดียว และที่สำคัญคือใช้เวลาแค่เพียงชั่วครู่ก็จัดการได้เรียบร้อย เมื่อไหร่กันที่คุณหนูใหญ่มีผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้อยู่ข้างกาย คนของตำหนักลับนินกาเมื่อเห็นสัญลักษณ์บนร่างของนักฆ่าสีหน้าของกูรัวอวินก็ขึงขังขึ้น ตำหนักลับนินกาไม่เหมือนกับกลุ่มอำนาจอื่นๆที่จะลอบสังหารจะปิดบังตัวตนแต่ตำหนักลับนินกาไม่ทำเช่นนั้น พวกเขาไม่เพียงสวมอาภรณ์ของสำนักทั้งยังแจ้งให้อีกฝ่ายทราบก่อนลงมือสังหารให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของตำหนักลับนินการ คิดว่าคืนนี้เหตุที่คนเหล่านี้มาที่นี่ไม่ใช่เพื่อสังหารนางแต่เพื่อแจ้งให้นางรู้และเพื่อสำรวจเส้นทาง แต่คงคิดไม่ถึงว่าจะหลงเข้าไปในค่ายกลจนถูกจับกุมเป็นนักโทษ เฮ้อชายในอาภรณ์สีแดงเลือดที่ถูกกวินเหยาจับไว้สบถเสียงเย็นพร้อมพูดว่าคิดไม่ถึงว่าครั้งนี้ภารกิจของพวกเรา ตำหนักลับนินกาจะล้มเหลวแต่ว่ารั่วอวินพวกเราตำหนักลับนินกาต้องการชีวิตเจ้าเจ้าคงมีชีวิตได้อีกไม่นาน 555 เมื่อเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของกูรั่วอวินชายในอาภรณ์สีเลือดกลัวหัวเราะเสียงดังเหมือนรู้สึกชื่นชอบที่ได้เห็นสีหน้าหวาดกลัวของอีกฝ่ายทว่าเขาไม่รู้ว่าสีหน้าของกูรั่วอวินที่บึงตึงเป็นเพราะจั่วซ่างเฉินผู้ชั่วร้าย นางรู้เรื่องที่จั่วซ่างเฉินมีฐานะเป็นนายน้อยของตำหนักลับนินกาแต่เจ้าหนุ่มคนนั้นส่งคนมาลอบสังหารนาง อาจารย์ระวังทันใดนั้นเว่ยอีเห็นชายในอาภรณ์สีเลือดโยนหนอนพิษตัวหนึ่งไปทางใบหน้างามของรั่วอวินจู่ๆสีหน้าก็เปลี่ยนไปในเวลานี้กู่รั่วอวินยังตกอยู่ในภวังค์จึงไม่ทันดึงสติกลับมา ไสหัวไปในเวลานั้นเสียงตะคอกส่งมาจากด้านหลังกู่รั่วอวินราวกับปาฏิหาริย์จู่ๆหนอนพิษที่พุ่งไปทางกู่รั่วอวินก็เปลี่ยนทิศทางหันกลับไปหาอีกฝ่ายมันกัดเข้าที่ลำคอของชายในอาภรณ์สีแดงเลือด ชายคนนั้นร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมานแทบขาดใจเนื้อหนังของเขาค่อยๆหลุดออกมาท่ามกลางสายตาของทุกคนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหนองและเลือด โฮอวินเหยาคำรามออกมาก่อนที่จะคืนร่างเป็นพยัคฆ์ขาวตัวใหญ่ต่อหน้าต่อตาทุกคนนางรีบไปหลบอยู่ที่มุมหนึ่งทั้งร่างพลันสั่นสะท้านมองไปที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังรั่วอวินอย่างตื่นกลัว ทันใดนั้นทุกคนต่างตกตะลึงหญิงสาวสง่างามสูงศักดิ์เป็นเพียงแค่สัตว์วิญญาณ อีกทั้งท่าที่ตอนนี้มองอย่างไรก็เหมือนแมวน้อยที่กำลังหวาดกลัว เดี๋ยวก่อนสัตว์วิญญาณจำแลงกายเป็นมนุษย์เพื่อทุกคนหอบหายใจเย็นๆสายตาตกตะลึงมองไปทางกู่รั่วอวิน คุณหนูใหญ่ของเราช่างเก่งกาจแม้แต่สัตว์วิญญาณที่จำแลงกายเป็นมนุษย์ได้ยังเชื่อฟังคำสั่งนาง ในใต้หล้านี้นอกจากคุณหนูใหญ่ของเรา ยังมีใครสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้อีก กู้พ่านพ่านทำได้หรือ จืออวินทำได้หรือ อย่ามองว่าพรสวรรค์ของจืออวินแข็งแกร่งแต่อย่างไรก็มีอีกหลายจุดที่ยังอ่อนด้อยกว่าคุณหนูใหญ่ของเราอยู่มาก เสี่ยวเย่เจ้ามาได้อย่างไร กูรั่วอวินมองเซียนเป๋เย่อย่างประหลาดใจ อันที่จริงแม้ว่าเมื่อครูเซียนเป๋เย่ไม่ลงมือ ชายในอาภรณ์สีเลือดคนนั้นก็ทำอะไรนางไม่ได้ ตอนที่ 179 มือสังหารของตำหนักลับนินกา 3 เซียนเป๋เย่ขมวดคิ้วใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความถือดี ดวงตากระหายเลือดมองกองเลือดและน้ำหนองบนพื้นอย่างเย็นชา เส้นผมสีเงินและอาภรณ์สีแดงสดยิ่งดึงดูดสายตาผู้คนมากขึ้นไปอีก เสี่ยวอวินเขาคิดจะฆ่าเจ้าหรือคนของตำหนักลับนินกาคิดจะฆ่าเจ้า ข้าไปทำลายตำหนักลับนินกาให้ราบเป็นหน้ากองดีหรือไม่ คำพูดของเขาราวกับว่าการทำลายตำหนักลับนินกาง่ายดายเหมือนการปอกกล้วยเข้าปาก เสี่ยวเย่ กูรั่วอวินมองศพดวงตากระหายเลือดของชายหนุ่ม รู้สึกนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย พวกมันสมควรตาย คนที่คิดจะฆ่าเจ้าล้วนสมควรตาย ใช่ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดจะแตะต้องคนของเขาล้วนสมควรตาย หากในใต้หล้านี้ทุกคนคิดจะแตะต้องนาง เขาก็ไม่รังเกียจที่จะสังหารให้สิ้นทั้งแผ่นดิน เสี่ยวเย่ กูรั่วอวินเผยยิ้มบางราวกับกำลังปลอบประโลมเด็กชายตัวน้อย เวลานี้ข้าไม่ใช่สบายดีอยู่หรือ อีกทั้งยังมีบางเรื่องที่ข้าอยากรู้เสียก่อน นางอยากรู้ว่าเหตุใดชายเจ้าเล่ห์คนนั้นจึงส่งคนของตำหนักลับนินกามาจัดการกับนาง ได้ เซียนเปเย่เป็นเด็กดีที่เชื่อฟังคำพูดของผู้ใหญ่ แต่ว่าเขาเชื่อฟังเพียงแค่กูรั่วอวินเท่านั้น หากเป็นคนอื่นคิดจะสอดมือมายุ่งกับการตัดสินใจของเขา เกรงว่าร่างคงนอนจมกองเลือดไปแล้ว แต่ว่าเมื่อรอเจ้ารู้เรื่องทุกอย่างดีแล้ว ข้าค่อยไปทำลายตำหนักลับนินกาดีหรือไม่ เขาคิดไปคิดมาก็ยังไม่อยากจะละเว้นตำหนักลับนินกา ใครใช้ให้ชายคนนั้นคิดจะทำร้ายเสี่ยวอวินละ กูรั่วอวินเผยยิ้มบางแต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาก่อนจะหันไปเห็นอวินเหยาหลบอยู่ตรงมุมหนึ่ง ก่อนที่นางจะเอ่ยถามอย่างแปลกใจว่า อวินเหยาเจ้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น อวินเหยาเมื่อได้ยินคำพูดของรั่วอวิน ตกใจร่างสั่นเทาโชคร้ายอะไรของนางการแน่เผชิญหน้ากับเทพเจ้าแห่งโรคภัยไม่พอ แม้แต่บุรุษผู้นี้ก็ยังปรากฏตัวออกมาให้พบหน้าสาวน้อยผู้นี้เป็นใครกันแน่ เหตุใดนางจึงมีความเกี่ยวข้องกับผู้ที่แข็งแกร่งมากมายเช่นนี้ ในเวลานั้นอวินเหยาอยากจะร้องไห้แต่น้ำตาไม่ยอมไหลคิดว่าในโลกนี้คงไม่มีสัตว์วิญญาณตนใดโชคร้ายกว่า นางอีกแล้ว พยัคฆ์เซียนเป่เย่มองไปทางอวินเหยาขมวดคิ้วถาม ข้าไม่ชอบสัตว์ตระกูลพยัคฆ์เสี่ยวอวินข้าสังหารนางทิ้งได้หรือไม่ เหมียว อวินเหยาตกใจตัวสั่นก่อนจะส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่ารักน่าชัง เว่ยอีอีเกือบจะทรุดไปกองกับพื้น หน้าผากเผยความฉงนนางเป็นพยัคฆ์ขาวสัตว์เทพจริงหรือ คิดว่าหนูตัวเล็กๆยังกล้าหาญยิ่งกว่านางอีก เสี่ยวเย่เจ้ามีความแค้นอะไรกับเผ่าพยัคฆ์หรือ กูรั่วอวินไถ่ถามอย่างแปลกใจ เซียนเปเย่นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบไปว่าพวกมันหนวกหูเกินไป เอาเถอะ กูรั่วอวินหมดคำพูดต่อเซียนเปเย่ นางหันกลับมาองเว่ยอีอีพร้อมพูดว่าเว่ยอีอีเจ้าไปโรงเตี๊ยมกับข้าดู เหมือนจั่วซ่างเฉินเจ้าหนุ่มนั้นยังอยู่ข้าอยากจะถามเขาสักหน่อยเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าค่ะอาจารย์เว่ยอีเผยยิ้มยั่วยวนดวงตาหรี่ลงสะท้อนแววดุดันให้เห็นคนของตำหนักลับนินกาคิดจะลอบสังหารอาจารย์เท่ากับล้ำเส้นของนาง แม้ว่าอำนาจของตำหนักลับนินกาจะแข็งแกร่งแต่พวกนางก็ต้องไปทวงความเป็นธรรม ภายในโรงเตี๊ยมจั่วซ่างเฉินเอนพิงไปกับพนักก้าวอื้ออย่างเกียจคร้านโบกพัดขนนกในมือไปมาจู่ๆประตูก็ถูกถีบให้เปิดออกร่างระหงปรากฏขึ้นต่อสายตาของเขา เสี่ยวอวินเอ๋อเจ้ามาหาข้าดึกดื่นเช่นนี้เพราะคิดถึงเตียงนุ่มๆใช่หรือไม่ จั่วซ่างเฉินเผยยิ้มกระลิ้มกระเหลียดดวงตาพราวมองไปทางหญิงสาวที่บุกรุกเข้ามาในห้องก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืน กูรั่วอวินมีสีหน้าเบิ่งตึงจั่วซ่างเฉินคนของตำหนักลับนินกาของเจ้าลอบสังหารข้าเจ้าควรมีคำอธิบายให้กับข้าใช่หรือไม่ ที่จริงนางบุกเข้ามาพร้อมเว่ยอีแค่คนเดียวเป็นเพราะในใจของนางเชื่อใจจั่วซ่างเฉินรู้จักกันมา3 ปีจั่วซ่างเฉินไม่ใช่คนที่ทำเรื่องเช่นนี้แต่ว่ามือสังหารมาจากตำหนักลับนินกานั่นเป็นเรื่องจริงไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรก็ต้องให้จั่วซ่างเฉินไปสืบมา ตอนที่180จั่วซ่างเฉินบันดาลโทสะ1เสี่ยววินเอ๋อไรเจ้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือ จั่วซ่างเฉินอดยิ้มไม่ได้รอยยิ้มนั้นงดงามปานจะล่มเมืองสง่างามจนไม่มีใครเทียบได้ แม้แต่กู่รั่วอวินก็ยอมรับว่าตั้งแต่คบค้าสมาคมกันมา3 ปีทุกครั้งที่พบหน้าบุรุษผู้นี้ยังต้องรู้สึกอัศจรรย์ใจเหมือนพบกันเป็นครั้งแรก แต่ว่าบุรุษผู้หนึ่งมีเสน่ห์เย้ายวนถึงเพียงนี้ทำให้หญิงสาวในใต้หล้ากลายเป็นพวกอัปลักษณ์ไปเสียหมด เจ้าคิดว่าข้าเห็นว่าเจ้าหมดประโยชน์แล้วจึงสั่งให้คนของตำหนักลับลอบสังหารเจ้าหรือ แต่ว่าหากเจ้าตายพี่ชายของเจ้าจะไม่อาละวาดหรือ ที่สำคัญคือเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องฆ่านางดังนั้นหากคนของตำหนักลับนินกาคิดจะลอบสังหารนางยิ่ง เป็นไปไม่ได้เครังกระบี่คมกริบเล่มหนึ่งถูกเจาะไปที่คอของจั่วซ่างเฉินมุมปากของเว่ยอีเต็มไปด้วยรอยยิ้มยั่วยวนแต่สายตาเย็นชามือสังหารที่ลงมือเป็นคนของตำหนักลับนินกาจริงๆองค์ชายสี่ขอท่านโปรดอธิบายเรื่องนี้แก่พวกเราด้วย บังอาจชิงอี้เห็นกิริยาของเว่ยอีใบหน้าเปลี่ยนเป็นดุดันขึ้นในตอนที่คิดจะชักกระบี่ออกมานั้นจั่วซ่างเฉินยกมือขึ้น หยุดยั้งการกระทำของนางไว้เสียก่อนชิงอี้ถอยไปรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าค่อยๆเลือนหายไปดวงตาเรียวหรี่ขึ้นถามกลับไปว่าเสี่ยวอวินเอ๋อ สิ่งที่พวกเจ้าพูดเป็นเรื่องจริงหรือจากนิสัยของรั่วอวินนางไม่มีทางมาหาเขาถึงที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ดังนั้นตำหนักลับนินกาคงคิดจะสังหารนางจริงๆ เมื่อคิดได้ดังนั้นในใจของจั่วซ่างเฉินลุกโชนไปด้วยไฟโทสะตกลงแล้วเป็นไอ้โง่สมควรตายที่ไหนที่ทำเรื่องนี้ ทั้งยังให้เขาเป็นแพ้รับบาปหากเขารู้ว่าใครเป็นคนทำหากไม่ได้สับมันคนนั้นเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นคงไม่อาจดับ ไฟโทสะที่มันสุมอยู่ในอกของเขาได้องค์ชายสี่ท่านคิดเห็นอย่างไรกูรั่วอวินเผยยิ้มหากไม่ใช่เพราะในจวนของข้าวางค่ายกลเอาไว้เกรงว่าข้า คงหัวขาดไปนานแล้ว เจ้าคิดว่าสิ่งที่พวกข้าพูดเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ เมื่อได้ยินกู้รั่วอวินเรียกตอนนะว่าองค์ชายสี่จั่วซ่างเฉินก็รู้ได้ทันทีว่านางรู้แก่โทสะแล้วแต่ว่าถ้าเรื่องที่นางพูดเป็นเรื่องจริง คนจากตำหนักลับนินกาต้องการสังหาร หากส่งไปหนึ่งคนไม่สำเร็จก็จะส่งคนจำนวนมากขึ้นไปจัดการ หากไม่ตายจะไม่ยั้งมือพลังของคู่รั่วอชิ้นในตอนนี้ไม่อาจเทียบกับตาแก่หนังเหนียวของตำหนักลับนินกาได้ ดังนั้นนางจะโกรธก็สมควรแล้วกับคนที่เกือบตายโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวจะไม่ให้โกรธได้หรือ เสี่ยวอวินเอ๋อข้าถูกใส่ร้าย ใบหน้าเจ้าเล่ห์เต็มไปด้วยความคับข้องใจ ข้าไม่รู้เรื่องนี้จริงๆขอเพียงแค่เจ้าให้ เวลากับข้าข้าจะต้องมีคำอธิบายให้เจ้าแน่ กูรั่วอวินนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะแสดงท่าทีให้เว่ยอีอีเก็บกระบี่ ใบหน้างามเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใสบางๆ เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มนั่นจั่วซ่างเฉินก็พลันรู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมา องค์ชายสี่รบกวนท่านรีบหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นหากเรื่องแพร่ไปถึงคนข้างกายของข้า แม้ว่าตอนนี้ความสามารถของข้าไม่ได้แข็งแกร่งมากมาย แต่เชื่อเถอะว่าต้องมีสักวันที่ข้าจะโค่นล้มตำหนักลับนินกาได้ ร่างของจั่วซ่างเฉินสะดุ้งเบาๆดวงตาเรียวนิ่งมองหญิงสาวร่างบางตรงหน้า ในวินาทีนั้นร่างของนางทอรัศมีออกมาอย่างชัดเจน รัศมีของผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เขาเชื่อว่ากู่รั่วอวินมีความสามารถนั้น คนไร้ประโยชน์ที่เมื่อ3 ปีก่อนมีแค่พลังลมปราณขั้น2แต่ในเวลาสั้นๆแค่ 3-4 ปีก็สามารถก้าวหน้าได้ถึงขั้นนี้ คิดว่าคงมีแค่อัจฉริยะในกลุ่มผู้มีอำนาจไม่กี่กลุ่มเท่านั้นจึงจะมีพรสวรรค์นี้ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอัจฉริยะเหล่านั้นห้วงวิญญาณในร่างของรั่วอวินกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต การจะบรรลุปราณต่างๆได้ย่อมยากลำบากกว่าคนทั่วไปมาก แต่ในสถานการณ์เช่นนี้นางกลับก้าวหน้าได้รวดเร็วปานนี้ ตอนที่ 181 จั่วซ่างเฉินบันดาลโทสะ 2 นั่นไม่ใช่อัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะหรือ อีกทั้งพรสวรรค์ของกูรั่วอวินในระยะหลัง จึงจะปรากฏออกมาให้เห็นอย่างโดดเด่น อย่างที่รู้กันดีความสามารถยิ่งก้าวหน้าขึ้น อุปสรรคก็ยิ่งเพิ่มขึ้นในตอนที่คนอื่นต่างพยายามก้าวผ่านอุปสรรคเพื่อก้าวหน้าด้วยความยากลำบาก แต่นางกลับบรรลุได้โดยง่ายหรือก็คือ กูรั่วอวินเพียงแค่เติมห้วงวิญญาณให้เต็มก็สามารถก้าวหน้าได้แล้ว ไม่มีขีดจำกัดอะไร ชิงอี้เจ้ารีบไปตรวจสอบผู้ใดกันแน่ที่คิดลอบสังหารเสี่ยวอวินเอ๋อในตาของจิ๋วซ่างเฉินสะท้อนความอำมหิตไม่ว่ามันเป็นใครจะต้องถูกเบญจอาชาแยกร่างจนลมปราณแตกซ่าน ในใจของชิงอี้รู้สึกเหน็บหนาวมองใบหน้าเจ้าเล่ห์ของจั่วซ่างเฉินด้วยความยำเกรงรีบคุกเข่าคารวะลงกับพื้นก่อนจะตอบไปว่าข้าน้อยรับคำสั่ง ครั้งนี้นายท่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไม่รู้จริงไม่รู้จริงใครช่างโง่งมนักไม่รู้ว่าภารกิจบางอย่างไม่ควรรับหรือ ความโกรธของนายท่านใครทำคนนั้นก็ต้องรับไป แม้แต่นายท่านยังไม่กล้าแตะต้องกู้รั่วอวินคนเหล่านั้นช่างโอหังนัก หากนายท่านไม่มีคำอธิบายให้กับกู่รั่วอวินตำหนักลับนินกาคงรับไฟโทสะของพี่ชายนางไม่ไหว เห็นแก่สิ่งที่เจ้ากระทำเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ข้าจะไม่ถือสาเจ้าแต่หากข้ารู้ว่าเจ้าถือหางคนของตำหนักลับนินกาเจ้า ก็เตรียมหวาดผวาไปชั่วชีวิตได้เลยเมื่อพูดจบกู่รั่วอวินมองจั่วซ่างเฉินอีกครั้งก่อนจะเดินจากไป คล้อยหลังของนางจั่วซ่างเฉินมองตามร่างผอมบางไป มุมปากยกยิ้มขึ้น นิสัยของเสี่ยวอวินเอ๋อเหมือนกับกู้เซงเซียวไม่มีผิดอย่างไรก็ไม่ขาดทุน สมแล้วที่พวกเขาเป็นพี่น้องกันชิงอี้เจ้ารีบไปตรวจสอบเรื่องนี้ข้าไม่อยากให้เสี่ยวอวินเข้าใจข้าผิด คิดว่าในสี่แคว้นนี้นอกจากหญิงสาวผู้นี้แล้วคงไม่มีใครกล้าข่มขู่เขา ภายในห้องบรรทมตำหนักวังหลวงพระสนมหลิงมองไปที่ชายชราที่นั่งอยู่ด้านหลังฉากถามอย่างร้อนใจว่า ผู้อาวุโสหลิวข้าได้ยินมาว่าภายในจวนที่กู้รั่วองุ่นพักได้วางค่ายกลไว้คนของตำหนักลับนินกาจะไม่เป็นไรหรือ ชายชราในอภรณ์สีขาวครามนามว่าผู้อาวุโสหลิวเผยยิ้มหยิ่งทะนง พูดต่อไปว่าข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นครั้งนี้ที่ส่งไปเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องค่ายกลเป็นอย่างดี จากความสามารถของกู่รั่วอวินแม้ว่านางจะสามารถหาคนมาตั้งค่ายกลให้นางได้ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นแค่ค่ายกลทั่วไป ถ้าเช่นนั้นข้าก็ค่อยวางใจ พระสนมหลิงถอนหายใจอย่างคลายใจ บนใบหน้าสง่างามสูงศักดิ์ยังเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม มุมปากเกลื่อนไปด้วยแววเย็นชา กู่รั่วอวินไม่รู้ว่าหลังจากที่เจ้าได้รับคำสั่งฆ่าของตำหนักลับนินกาแล้วเจ้าจะทำหน้าอย่างไรเท่าที่ข้าดูเจ้าคงตกใจ สิ้นสติไปแล้วเป็นแน่ นี่เป็นจุดจบของเจ้าโทษฐานบังอาจเป็นปรปักษ์กับข้า ตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนข้าสาบานไว้แล้วหากไม่ได้ชำระแค้นนี้ข้าไม่ขอเป็นคน แย่แล้วเพคะพระสนมเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะทันใดนั้นเสียงรีบร้อนถูกส่งมาจากด้านนอกประตู ก่อนจะมีนางกำนัลนางหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อนลืมสิ้นกิริยามารยาทนางรีบรายงานว่า เมื่อครู่หม่อนฉันแอบสังเกตอยู่ด้านนอก หลังจากที่คนเหล่านั้นเข้าไปในจวนไปเป็นเวลานานไม่ยอมออกมา จนเมื่อครู่คนจากด้านในนำศพออกมาทิ้งกองหนึ่งก่อนจะจุดไฟเผาบริเวณนอกประตู เจ้าพูดว่าอะไรสีหน้าของพระสนมหลิงบิดเบี้ยวขึ้น ยังไม่ทันนางกำนัลรายงานต่อเสียงปังดังขึ้นจากผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ด้านข้างเขาตบโต๊ะเสียดัง พูดด้วยใบหน้าเขียวคล้ำว่า กู่รั่วอวินนางเด็กอวดดีในเมื่อภารกิจที่ส่งคนของตำหนักลับนินกาไปทำมันล้มเหลว เห็นทีครั้งนี้ข้าคงต้องลงมือจัดการด้วยตัวเอง ตอนที่ 182 จั่วช่างเฉินบันดาลโทสะ 3 เดิมทีพระสนมหลิงรู้สึกกระวนกระวายใจ แต่เมื่อได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกใจสงบลง ถูกต้องแม้คนเหล่านั้นจะตายไปแต่ยังมีผู้อาวุโสหลิวที่แข็งแกร่งอยู่ กู้รั่วองุ่นไม่มีทางรอดไปได้แน่ ผู้อาวุโสหลิวค่ายกลไร้กาจถึงเพียงนี้หากกูรั่วออื่นรู้ว่าตำหนักลับนินกาต้องการสังหารนาง และนางเอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในจวนเช่นนั้นพวกเราจะทำอย่างไร เฮ้อผู้อาวุโสหลิวสบถเสียงเย็น ข้าสืบเรื่องของนางมาก่อนแล้ว กูรั่วอวินเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความรู้สึก เพียงแค่ข้าจับคนข้างกายของนางมา นางจะต้องออกมาแน่ ในเมื่อนางสังหารคนของตำหนักลับนินกา ถ้าเช่นนั้นชีวิตก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เหตุที่ในสายตาของคนทั้งยุทธภพต่างมองว่าตำหนักลับนินกาแข็งแกร่งมาก เป็นเพราะเมื่อหนึ่งคนทำภารกิจล้มเหลว ก็จะส่งอีกคนที่แข็งแกร่งกว่าไปทำภารกิจเป็นเช่นนี้จนกว่าเหยื่อจะตาย ดังนั้นเพียงแค่คนผู้นั้นถูกตำหนักลับนินกาส่งคำสั่งฆ่ามาให้ ไม่มีทางที่จะมีชีวิตอยู่ได้เกินครึ่งเดือน ถ้าเช่นนั้นก็รบกวนผู้อาวุโสหลิวแล้ว ในใจของพระสนมหลิงรู้สึกยินดีพูดด้วยใบหน้าที่ทอแววสุขสมใจ แต่ว่าผู้อาวุโสหลิวหลังจากที่ท่านจัดการนางจนหมดพิษสงท่านจะให้ข้านำตัวนางมาทรมานต่อได้หรือไม่ นางฆ่าคนตระกูลหลิงมากมายหากไม่ได้แก้แค้นตัวเองใจข้าไม่สงบ ไม่มีปัญหา ผู้อาวุโสหลิวพยักหน้ารับพรุ่งนี้ข้าจะให้คนไปจับตัวคนข้างกายของนางมา แล้วบีบให้นางโผล่หัวออกมา ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เขาไม่เคยเห็นกู่รั่วอวินอยู่ในสายตา แม้ห้องโถงร้อยเทวาจะมีปราณราชาอยู่แต่ก็เป็นแค่ปราณราชาขั้นต้นกระจอกกระจอกอย่างไรก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้า เมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นอกมั่นใจของผู้อาวุโสหลิว ในใจของพระสนมหลิงยังรู้สึกปีติยินดีราวกับว่าเห็นกู่รั่วอวินคุกเข่าร้องขอชีวิตอยู่ตรงหน้า ยิ่งคิดก็ยิ่งชอบอกชอบใจ ท่านพ่อหลิงซีหลิงอวี่พวกท่านรอก่อนเถอะอีกไม่นานข้าจะส่งศัตรูไปขอขมาพวกท่านในยมโลก ยิ่งคิดนางก็ยิ่งเผยยิ้มกว้างใบหน้ายิ้มนั้นคลอไปด้วยน้ำตาทั้งโกรธแค้นและชิงชังกูรั่วอสิน แต่กูรั่วอวินคิดไม่ถึงว่าพระสนมหลิงมีใจคิดแค้นตนมากมายเช่นนี้ แต่ก็จริงที่ตระกูลหลิงทั้งตระกูลต่างถูกโค่นล้มในมือของนาง แล้วพระสนมหลิงที่เป็นคนตระกูลหลิงจะไม่จดจำความแค้นครั้งนี้ได้หรือ เพียงแต่ว่าห้องโถงร้อยเทวามีอำนาจแข็งแกร่ง ดังนั้นนางจึงไม่กล้าลงมือทำอะไร หากมอบโอกาสให้นางนางจะต้องแทงกระบี่ลงไปที่หลังของกู่รั่วอวินอย่างไม่ลังเล อรุณรุ่งวันใหม่แสงตะวันเริ่มสาดส่อง บนถนนเส้นหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องโถงร้อยเทวา เด็กหนุ่มอายุประมาณ10 กว่าปีชำเลืองมองแผงขายของข้างทางด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใบหน้าขาวใสเต็มไปด้วยอัศจรรย์ใจ ท่านพี่ม่ออวี่ท่านจะพาข้าไปที่ใด สตรีผู้นี้นามว่าม่ออวี่เป็นผู้คุ้มกฎขวาของพรรคมาร ในเวลานี้นางเป็นหัวหน้าหอปรุงยา หลังจากที่พรรคมารก่อตั้งขึ้นกู่รั่วอวินได้ถ่ายทอดวิชาปรุงยาให้ม่ออวี่ ทั้งยังมอบหมายให้นางดูแลหอปรุงยา ครั้งนี้สิ่งที่รั่วอวินสนใจไม่เพียงแค่พรสวรรค์ของไปซวน แต่พรสวรรค์ในการปรุงยาของเขาก็นับว่าไม่เลว ดังนั้นจึงมอบเขาให้ม่ออวี่ดูแล เสี่ยวชวนข้าจะพาเจ้ากลับไปที่พักนายหญิงมอบหมายงานให้เจ้าทำ ม่ออวี่เผยยิ้มนางมองใบหน้าขาวเนียนของอีกฝ่าย อดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปหยิกเล่น สีหน้าของไปชวนอึ้งตึงขึ้น เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดสตรีเหล่านี้ถึงได้โรคจิตนักทุกคนชอบหยิกแก้มของเขา ยกเว้นกู่รั่วอวิน สตรีผู้นั้นในใจของนางสนใจแค่ฝึกพลังลมปราณ ดูเหมือนนะว่านอกจากฝึกพลังและเพิ่มพูนอำนาจของตนแล้ว ก็ไม่ได้สนใจสิ่งอื่นใดอีก